งชาว ลัคนาราศีธนูนะครับธนู นะมีใครธนูบ้างมีใครธนูบ้าง พิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยสิใครลัคนาราศีธนูพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อย ลัคนาราศีธนูดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายน2568นะ นะครับนะ ลัคนาราศีธนู ในเดือนพฤศจิกายน2568ดาวพระเกตเองก็ย้ายไปตรีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีธนู แล้วก็มีดาวอีกหลายดวงอย่างน้อยประมาณ4ดวงไปกองรวมกันอยู่ในเรือนลาภะ หรือเรียกสั้นๆว่าเรือนลาภ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนู การเงินการทอง ถึงแม้จะมีรายจ่ายจุกจิกอยู่ตลอดแต่ดวงการเงินก็จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แต่ก็มาในลักษณะที่ได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปอยู่เหมือนกัน แต่มันก็ทำให้คุณหายหงุดหงิดกับเรื่องการเงินในช่วงที่ผ่านมาอยู่เหมือนกัน นะครับ1 ถึง 5 6 ถึง 10เนี่ย ลูกน้องบริวารจะให้การสนับสนุนดีมากในเรื่องของการงาน นะมีโอกาสที่ นะฮะ จะได้ลูกน้องใหม่ๆมาช่วยเหลือในเรื่องของการงาน หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะได้ทำร่วมกับลูกน้องหรือบริวาร 16 ถึง 20 ช่วงนั้นอารมณ์จุกจิกหงุดหงิดกับเรื่องความรักนะครับนะมีอะไรเข้ามาทำให้เราจุกจิกหงุดหงิด นะ11 จนถึง 15 ช่วงนั้นแหละ นะหงุดหงิดกับเรื่องความรักเพศตรงข้ามเรื่องรักๆเนี่ยทำให้เราหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีแล้วชะตาก็จะพลิกกลับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นคือ16จนถึง20 16ถึง20 พฤศจิกายนชะตาดวงชะตาจะมีชื่อเสียง มีข่าวดีในเรื่องของการงานการเงิน จะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงจากงานที่ทำ นะถ้างานที่คุณทำต้องพบปะคนบ่อยๆก็จะนำมาซึ่งชื่อเสียงได้อย่างดี นะครับนั่นคือชาวลัคนาราศีธนูนะ จะนำมาซึ่งชื่อเสียงได้อย่างดีเลยนะครับ 21 จนถึง 25 ช่วงนั้นมีโอกาสจะนะครับได้ทำบุญสุนทาน นะฮะได้ทำอะไรที่มันดีต่อตัวของคุณเองได้ศึกษาหาวิชาความรู้ใหม่ๆนะ21 จนถึง 25 26 ถึง 30 ช่วงนั้นการงานจะดีมาก มีโอกาสได้เดินทางเพราะงาน งานก้าวหน้ามีความสำเร็จในเรื่องงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีชื่อเสียงหยิบจับทำอะไรก็มักจะโดดเด่นเป็นที่น่า เขาเรียกว่าพึงพอใจแต่ถ้างานนั้นไปทำร่วมกับองค์กรองค์กรเขาก็แฮปปี้ด้วย นะ คุณอะไรฮะเจ๊พันมะละกอหวานกำลังเรียนโหราศาสตร์ค่ะอาจารย์อ๋อธนูเหรอคะนั่นแหละ แสดงว่าช่วงพฤศจิกายนน่ะเข้มข้นเลยแหละช่วงนั้นแหละนะ ฮะ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับก็มันดีสลับไม่ดีอยู่เหมือนกันนะ ก็อย่าไปอะไรมากนะครับถ้ามันจุกจิกหงุดหงิดก็พยายามเบนโฟกัสไปเรื่องอื่นอย่าเอามาหงุดหงิดอย่าเอามาเป็นอารมณ์ก็แล้วกัน นะเพราะว่าชื่อเสียงกับการเงินเนี่ยกำลังขยับดีขึ้นเราก็ต้องพยายามอย่าเอาเรื่องที่มันจุกจิกหงุดหงิดงี่เง่าเข้ามานะก็พยากรณ์ให้ชาวลัคนาราศีธนูได้ฟังกับดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายน นะ นะครับ อะไรเนี่ย ช่วยดูให้หน่อยคนเคยคุยจะกลับมาเปล่า ไม่ดูอะฮะ นะ เอา นะถัดจากชาวลัคนา
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล